السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أما بعد. الحمد لله. ขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงมีแด่ประธานผู้จัดงาน อิหม่ามมัสยิดญาเมะ คณะ ผู้ร่วมในงานทั้งหมดรวมถึงน้องๆเยาวชน และก็พี่น้องผู้ร่วมรับฟังในคืนบารอกะห์ ทุกท่านอัลฮัมดุลิลละห์ ผมต้องขออนุญาตใช้เป็นภาษาไทยและก็ภาษามาลายูในบางส่วน นะครับเพื่อความกระชับเนื้อหา โดยความเป็นจริงแล้วผมมีเวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแค่นั้นเอง ที่จะมาเล่าเรื่องราวนะครับถึงของบานีอิสราเอล ซึ่งมีเรื่องราวที่ยาวนานมากตั้งแต่สมัยนบีดาวูดถึงนบีสุไลมานและก็มาถึงยุคสมัยเรา นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเวลาสั้นๆผมต้องสรุปรวบยอดและก็ต้องกระชับเนื้อหามากที่สุด ด้วยระยะเวลาที่มีนะครับและก็ หลังจากทราบเรื่องราวทั้งหมดแล้วก็จะได้เข้ามาสู่เนื้อหา ของความเป็นจริงในวันนี้จากอาจารย์มัสลันมุฮัมมัดนะครับในส่วนนั้น ผมขอใช้เวลาในช่วงก่อนอิชาประมาณสักสิบห้านาทีหรือยี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับ จะได้เล่าเรื่องราวกับพี่น้อง แล้วก็จะนำหลักจากกุรอานมาพูดคุยกับพวกเราว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยบานีอิสราเอล หรือยิวในปัจจุบันเนี่ยนะครับมีที่มาที่ไปอย่างไรและก็ เคยประสบกับชะตากรรมชีวิตเป็นอย่างไรมาในอดีตนะครับ ถ้าเราจำได้หนึ่งปีก่อนท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ ฮิจเราะห์ไปยังนครมะดีนะห์ มีเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม Satu satu mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu Isra dan Mi'raj. Isra dan Mi'raj ni berlaku sebelum Nabi hijrah ke Madinah setahun. Dan bab Isra Mi'raj ni disakut dengan Masjid Al-Aqsa. มีส่วนไปเกี่ยวข้องกับมัสยิดอักซอซึ่งอยู่ใน ปาเลสไตน์นะครับแล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับบันิอิสราเอล อย่าลืมนะครับว่า เยรูซาเล็มเนี่ยเป็นเมืองหลวงของ ปาเลสไตน์ แล้วก็ยิวก็อ้างเป็นเมืองหลวงของเขาด้วยเช่นกัน แล้วก็ซีอักซอนี้ Tempat yang Nabi sallallahu alaihi wasallam bab Isra dia suk di Masjid Aqsa dan permulaan Mi'raj pun mula di Masjid Aqsa sini juga. นะครับทีนี้ณยุคนั้นนะครับ ยิวเนี่ยยังไม่เป็นที่รู้จักเนื่องจาก เนื่องจากว่า นครเยรูซาเล็มเนี่ยอยู่ภายใต้การดูแลของโรมัน Bukan Islam lagi masa tu. Si Aqsa masa tu tu duduk di bawah Roman ซึ่ง เป็นประเทศ ที่ดูแล เยรูซาเล็มในยุคนั้น ทีนี้เรื่องราวมันต้องย้อนไปอีกประมาณห้าร้อยปีนะครับ ประมาณห้าร้อยปี ที่ยิวถูกทำลายและก็ กษัตริย์บาบิโลนในยุคนั้นบอกว่ายิวเนี่ยห้ามกลับเข้ามาในเยรูซาเล็มอีกเป็นอันขาด นี่คือเรื่องราวในอดีตนะครับ และก็มันมีส่วนมาเกี่ยวข้องกับกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวว่าในซูเราะห์อัลอิสรา อายะห์สี่ ห้า หก เจ็ด แปดโดยประมาณสี่ห้าอายะห์ด้วยกันเรื่องราวนี้เกิดขึ้นในสมัยนั้นนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้เราได้ไตร่ตรองถึงอายะห์ต่างๆประมาณสี่ห้าอายะห์เนี่ยแล้วก็มาใคร่ครวญคิดร่วมกันว่า บันิอิสราเอลในยุคนั้นนะครับเขาทำอะไรกันนบีดาวูดนบีสุไลมานนะครับผู้ซึ่งผู้ซึ่งเป็นผู้ดูแล ก่อตั้งรัฐนี้ขึ้นมาด้วยความยิ่งใหญ่อลังการ เป็นแผ่นดินที่มีความเป็นสิริมงคลเนี่ยนะครับ ไม่ธรรมดาในยุคนั้น นะครับ ในอายะห์ที่สี่ของซูเราะห์อิสรา ความว่า และเราได้แจ้งแก่วงวานของอิสราเอลในคัมภีร์เตารอตว่า พวกเจ้า จะก่อการเสียหายในแผ่นดินสองครั้ง และแน่นอนพวกเจ้าจะยโสโอหังยิ่ง มันมีนิยามของคำว่าสองครั้งซึ่งเป็นเป็นสิ่งที่ต้องมาใคร่ครวญคิดร่วมกันว่า บันิอิสราเอลเนี่ยนะครับ จะทำการหยิ่งยโสโอหัง ในแผ่นดินสองครั้งด้วยกัน ครั้งแรกเมื่อไหร่ และครั้งที่สองเมื่อไหร่ นะครับนี่คือสิ่งที่มาคุยในคืนนี้เป็นอารัมภบทเริ่มต้นก่อนการเข้าสู่เหตุการณ์ณปัจจุบันที่จะเกิดขึ้นนะนะครับ อุลามะบางท่านได้กล่าวว่า ครั้งแรกเนี่ยนะครับ ครั้งแรกเนี่ย เกิดขึ้นในยุคสมัยของหลังจากท่านนบีดาวูดและนบีสุไลมานได้เสียชีวิต นะครับ นั่นคือจุดเริ่มต้นของการสร้างความเสื่อมเสียของบันิอิสราเอล บันิอิสราเอลเนี่ยก็คือยิวเนี่ยนะครับ แต่กุรอานพูดว่าบันิอิสราเอล เนื่องจาก เนื่องจากบันิอิสราเอลเนี่ยอยู่ภายใต้การดูแล ยุคสมัยของนบีดาวูดและก็นบีสุไลมานและก็เป็นผู้ก่อตั้งรัฐอิสราเป็นผู้ก่อตั้งนะครับให้บันิอิสราเอลอยู่ภายใต้การดูแลมาและก็อยู่อย่างมีความสุข ภายใต้การดูแลของนบีดาวูดและก็นบีสุไลมานต่อเนื่องกันมา ทีนี้ พอหลังจากที่ นั่นคือเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นนะครับหลังจากที่ท่านนบีสุไลมานได้เสียชีวิต นะครับ หลังจากที่ หมดยุคของนบีสุไลมาน สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อคิดก็คือว่ารอซูลของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย อัลลอฮ์จะส่งมาให้เป็นผู้นำในกลุ่มชนของเขาเท่านั้นไม่ใช่เราะห์มะตัลลิลอาลามินเหมือนปัจจุบัน นะครับ บันิอิสราเอลเริ่ม พอหมดผู้นำนะครับนบีสุไลมาน ก็เริ่มที่จะมีการทำลายเริ่มที่จะไม่ ไม่อยู่ในกติกาของ คนที่สร้างความดีงามบนหน้าแผ่นดิน นะครับปี เก้าร้อยสามสิบห้า ก่อนคริสตกาล วันนี้ สองพันสิบสี่ รวมแล้วประมาณ สองพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ปีที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะครับ คือนานมากแล้ว ยุคแรกของบันิอิสราเอลที่ ได้ทำการเสื่อมเสีย ได้สร้างความเสียหายบนหน้าแผ่นดิน หลังจากท่านนบีสุไลมานได้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยหลายอย่างด้วยกัน ถ้าสังเกตจากอัลกุรอานจะเห็นว่าสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในกุรอานถึงคุณลักษณะ ของบันิอิสราเอลก็คือการสร้างความเสียหายสร้างความเสื่อมเสียทำลายบนหน้าแผ่นดิน นี่เป็น สิ่งที่ อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในกุรอานท่านได้กล่าวต่อว่า ฟะอิซาจา วะดุอูลาฮุมาบัสนาอะลัยกุมอิบาดัลลานะอุลีบะซินชะดีด ฟะจาซูคิลาลัดดิยารวะกานะวะดัมมัฟอูลา หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อสัญญาหนึ่งได้มาถึงเมื่อกี้มีสอง เมื่อสัญญาหนึ่งได้มาถึง จะสองครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือสัญญาแรกก็คือสัญญาที่พวกบันิอิสราเอลได้สร้างความเสียหายทำลายบนหน้าแผ่นดินเนี่ย นะครับเกิดขึ้น อัลลอฮ์ก็ได้ส่ง บรรดาบ่าวของเรา อัลลอฮ์ได้กล่าวใช้คำว่าอิบาดัลลานะบรรดาบ่าวของเรา ตรงเนี้ยนะครับมีนักวิชาการตัฟซีรได้ให้ให้ความหมายหลากหลายด้วยกันบางท่านได้กล่าวว่า บรรดาบ่าวตรงเนี้ยก็คือบรรดาผู้ศรัทธาคือมุมิน แต่ส่วนมากตัฟซีรบอกว่าไม่ใช่ เป็นใครก็ตามที่อัลลอฮ์ส่งมาอาจไม่ใช่ผู้ศรัทธาก็ได้ เพื่ออะไรครับ ผู้ที่มีอะไรครับ อุลีบะซินชาดีดเป็นผู้ที่มีความ มีอำนาจมีอิทธิพลมีความเข้มแข็งเข้ามาครอบครองพวกบันิอิสราเอล หลังจากที่บันิอิสราเอลได้สร้างความเสื่อมเสียบนหน้าแผ่นดิน อายะห์เนี้ย นะครับมันจึงมามีส่วนร่วมกับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนบีสุไลมานได้เสียชีวิต สร้างความเสื่อมเสียบนหน้าแผ่นหลังจากนั้นเนี่ยก็จะจะมีบรรดา นะครับบรรดาพวกอียิปต์และบรรดา แอนซีเรียและก็บาบิโลน สามกลุ่มใหญ่ๆที่เข้ามารุกรานหรือเข้ามาปกป้องมาทำลายบันิอิสราเอลที่สร้างความเสื่อมเสียบนหน้าแผ่นดินในยุคนั้น นะครับ แสดงว่าเป็นกลุ่มชนที่อัลลอฮ์ส่งเข้ามาอาจจะไม่ใช่มุมิน เป็นกลุ่มของบาบิโลนของอียิปต์ นะครับที่เข้ามา ปกป้องแผ่นดินและก็รบกับบรรดาพวกบันิอิสราเอลในสมัยนั้น เสร็จแล้ว และพวกเขาได้บุกเข้าค้นตามบ้านเรือน จะเห็นว่าได้มีการต่อสู้กัน จนถึงขั้นที่มีการต้องไปตามหานะครับต้องไปรุกรานถึงบ้านถึงถิ่นที่อยู่อาศัยของบรรดาบันิอิสราเอล จากกลุ่มของบาบิโลนและก็กลุ่มของอียิปต์เมื่อกี้นะครับ เป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดพอสมควรด้วยกัน นี่คือคำกล่าวจากคำตัฟซีรจากของนักตัฟซีรได้บอกกันอย่างนั้น จะบอกว่าเป็นคำพยากรณ์ที่อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ถึงบันิอิสราเอลนี่เยอะขึ้นนานมาแล้วนี่คือครั้งแรกที่พวกเขาทำลายบนหน้าแผ่นดิน เสร็จแล้วนะครับ วะกานะวะดัมมัฟอูลา อาคิอายะห์นี้นี่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอายะห์ตอนนั้น และก็ มันเป็นสัญญาที่ได้เกิดขึ้นมาแล้ว แสดงว่านี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาแล้วก่อนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บันิอิสราเอลผู้สร้างความเสื่อมเสียบนหน้าแผ่นดินก็ถูกทำลายโดยบาบิโลนซึ่งไม่ใช่ผู้ศรัทธา แต่เป็นคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เราสร้างมา เป็นมนุษย์ด้วยกันนะครับแล้วก็มามาปราบบันิอิสราเอลมาทำลายนะครับมาทำลายพวกบันิอิสราเอล ทีนี้ จนกระทั่งในปีเจ็ดร้อยยี่สิบสองก่อนคริสตกาลเนี่ยนะครับ บันิอิสราเอลเริ่ม จะถูกทำลายมากขึ้นมากขึ้น ใช้เวลานานก็ไม่ใช่แค่วันสองวันใช้เวลานานมากสุดท้ายในปีหกร้อยยี่สิบเอ็ดของคริสตกาลเนี่ยนะครับ บันิอิสราเอลถูกทำลายเกือบสิ้นซาก ระเหเร่ร่อนไปอยู่ตามพื้นที่ต่างๆของเอ่อในส่วนของบาบิโลน นะครับ ในโรมันยุคนั้น ไปอยู่ในส่วนต่างๆคือถูกปราบจนเกือบหมดนะครับ จนบางท่านมีบอกว่าในยุคนั้นที่บาบิโลนปราบบันิอิสราเอลประมาณ เจ็ดหมื่น คนด้วยกัน ในส่วนที่เหลือก็กระจายไปนะครับกระจายไป นั่นคือ ครั้งแรกที่บันิอิสราเอล ได้ถูกทำลายและก็มันเป็นหลักฐานที่บอกว่าในกุรอานถึงเรื่องราวเหล่านี้ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับซุมมารดนาละกุมุนกัรตะอะลัยฮิม วะอัมดัดนากุมบิอัมวาลินวะบานีนวะญะอัลนากุมอักซารอนาฟีรอ นั่นคือเรื่องราวจากอดีตที่ผ่านมา แสดงว่าบันิอิสราเอลถูกทำลายโดยบาบิโลนเกือบจะหมดนะครับ จนไม่มีแผ่นดินอยู่ไม่มีที่อาศัยต้องหลบหลบซ่อนซ่อนแล้วก็กระเซ็นกระสายไปอยู่ต่างพื้นที่นี้มากมายด้วยกัน เสร็จแล้ว อัลลอฮ์ได้กล่าวกุรอานต่อนะครับว่าและเราได้ให้พวกเจ้ากลับมามีอำนาจเหนือพวกเขา ก็คือบันิอิสราเอลกลับมามีอำนาจอีกครั้งหนึ่ง ซุมมารดัดนาละกุม อัลกัรตะอะลัยฮิม ให้กลับมาเนื่องจาก นะครับประพฤติตัวดีทำดีแล้วเนี่ยนะครับก็เริ่มที่จะได้กลับมามีอำนาจเหนือพวกเขา นะครับอะลัยฮิมตรงเนี้ยบางท่านตัฟซีรไปคือชาวอาหรับ ว่าและก็ยิวจะมีอำนาจเหนืออาหรับ นะครับ วะอัมดัดนาละกุมบิอัมวาลินวะบานีนแล้วก็ อัลลอฮ์ได้ให้พวกเจ้ามีทรัพย์สินที่มากมายและก็บุตรหลาน เห็นไหมครับ จะเห็นนะครับว่า กติกาการสร้างประเทศเนี่ยนะครับ องค์ประกอบสำคัญมีอยู่สองอย่างก็คืออะไรครับทรัพย์สินและก็ผู้คนคือเยาวชนคือคนหนุ่ม และก็ยิวก็มีส่วนเหล่านี้ ถ้าเราได้มองกลับไปยัง นะครับยุคปัจจุบันจะเห็นว่าตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เป็นปีแรกที่รัฐนะครับยิวไซออนิสต์ตั้งขึ้นมาเนี่ยจนถึงวันนี้นะครับการสนับสนุนจากอเมริกา ให้กับยิวเนี่ยนะครับเพิ่มมาตลอด และก็มากมายมหาศาลและก็มีจากหลายส่วนของตะวันตกก็ให้การสนับสนุนกับยิวมาตลอดมีทรัพย์สินที่มากมาย แล้วว่าบานีน และก็จะมีกลุ่มของเยาวชนกลุ่มคนนะครับอย่าลืมนะครับว่าตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด จนถึงวันนี้นะครับมียิวจากทั่วโลกหลั่งไหลเข้ามาใน อิสราเอลไม่เคยขาดจนถึงวันนี้ครับ เข้ามาทุกปีเลยครับและก็มากด้วย แผ่นดินปาเลสไตน์จากอดีตนะครับที่เคยเป็นของมุสลิมเกือบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย นะครับณวันนี้เหลือแค่กี่เปอร์เซ็นต์ครับ เหลือแค่สามร้อยหกสิบกิโลเมตรนะครับแค่นั้นเอง ที่เหลือนะครับ ยิวจับจองหมดแล้ว เห็นไหมครับ แล้วก็วะจะอันนากุมอักซารอนาฟีรอ และบุตรหลานและก็เราทำให้พวกเจ้ามีรีผลที่มากมาย นะครับพระละมาก่อนนะครับ
أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة.